มาฟิตกัน สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการมาฟิตกัน วันนี้นะคะเราจะพามาออกกำลังกายกระชับต้นขาของเรานะคะ หรือว่าตูดของเรานั่นเอง เราจะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลย เราจะใช้ body weight ก็คือใช้น้ำหนักตัวเราเป็นแรงต้านในการออกกำลังกายครั้งนี้นะคะ ไปดูท่าแรกกันเลย ท่าแรกจะเป็นท่า squat นะคะทุกคน เดี๋ยว set up ท่าให้ดูนะคะ จะยืนเท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกนะคะ โอเค เปิดปลายเท้าออกเล็กเล็กน้อย นิดนึงจริงๆ แล้วก็ย่อลงไป ไม่โน้มตัวมาด้านหน้านะคะ หลังตรง ย่อลงปึ๊บ แล้วขึ้น ตอนขึ้นหายใจออก โอเค พอได้ไหมคะทุกคน ท่านี้เราจะเล่นกัน 1 นาทีนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว โอเค จับเวลาได้เลยนะคะทุกคน Let's go ไป ลง ขึ้น ลง ขึ้น อย่าลืมหายใจทุกคน โอเค ถ้าว่าสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่หรือยังไม่ไหว สามารถลง half ครึ่งเดียวแล้วขึ้น ครึ่งเดียวแล้วขึ้น อันนี้คือคนที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักไปสำหรับ squat 1 นาที แล้วก็ไม่สามารถไม่จำเป็นต้องทำเร็วนะทุกคนคือ เอาเท่าที่เราไหว squat ขึ้น ย่อ ขึ้น ลง ขึ้น เยี่ยมมาก เป็นไงบ้างคะ ยังไหวนะคะ
ได้ ไหวไหว
Let's go 30 วินาที ลงให้ลึก ลงให้ลึก
ว้าวขึ้นไม่ได้
เยี่ยมมาก ฮึบสุดยอดเลย ถ้าเราทำได้ทุกคนต้องทำได้ทุกคน เราจะคอยเป็นกำลังใจ และเป็นเพื่อนออกกำลังกายให้กับคุณ สุดยอด นิดเดียว Are you ready?
Yeah
ไป
ไป go
โอเคทุกคน สุดยอดมาก โอเค ท่าต่อไปจะเป็นท่า leg raise คือเตะขาไปด้านข้างนะคะ ขอเป็นด้านขวาก่อนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวทำท่าให้ดูก่อนนะคะทุกคน คือล็อกลำตัวให้นิ่ง เตะเท่าที่เตะได้ไม่จำเป็นต้องเตะสูง โอเคไหมโอเค เตะขาไปด้านข้างเราชิดใช่ท่านี้เราจะเล่นข้างเดียวก่อนคือด้านขวา 1 นาที โอเคไหม ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา let's go ช้าๆ ฝึกการทรงตัวด้วย balance ให้ดี เยี่ยมมาก ไม่จำเป็นต้องยกสูง ขอแค่ลำตัวนิ่ง สะโพกด้านข้าง สุดยอดมาก สะโพกด้านข้างหรือว่าแก้มก้นของเรา โอเคนะ <laughs> บาย ตอนเตะขาขึ้นหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เยี่ยมมาก ทุกคนสุดยอดเลย ยังไหวกันอยู่หรือเปล่า ทำไมเงียบจังเลย ยังมีใครอยู่หรือเปล่าคะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ ขอจบคอร์สก่อนนะทุกคน อยู่ด้วยกันก่อน นิดเดียว มา up down up โห มันโหดเหมือนกันนะทุกคน นิดเดียว Are you ready?
Yeah.
โอเค relax สักนิดนึงเดี๋ยวตะคริวกินนะทุกคน โอเคค่ะ ต่อไปท่าที่ 3 จะเป็นต้นขาด้านในหรือว่าขาเบียดของเรานะ เดี๋ยวทำท่าให้ดูคือ ยืนเท้ากว้างกว่าช่วงไหล่ของเราก็คือ เปิดแล้วก็เปิดปลายเท้าออกด้านข้าง เล็กน้อย แล้วก็ย่อลงเหมือนเดิม เดี๋ยวขอทำด้านข้างให้ดู เปิดปลายเท้าออก ชุบย่อลงหลังตรงเหมือนเดิม คล้ายๆท่า squat แต่ว่าแยกขาให้กว้างขึ้นโอเคนะ ถ้าพร้อมแล้ว1 นาที ไปค่ะทุกคน เหมือนเดิมถ้าใครไม่ไหว half นิดเดียว ตอนขึ้นหายใจออกเหมือนเดิม ถ้าใครไม่ไหว half พอย่อนิดเดียว เกร็งกล้ามเนื้อ แต่ถ้าใครไหว ลงให้ต่ำแล้วขึ้น ลงให้ต่ำเยี่ยมมาก ชู ชู ถ้าใครไม่ไหวทุกคน half นิดเดียว ย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้น ไปเรื่อยๆทุกคน ต่อเนื่องนะ ต่อเนื่อง ลงอีกนิดนึงได้ไหมคะ ลง แล้วขึ้น อย่าลืมหายใจตอนจังหวะที่เราขึ้นนะคะ ย่อ แล้วขึ้น นิดเดียว ไป ต่อเนื่องแล้ว ขอต่ำๆโค้งสุดท้ายแล้วทุกคน ชู นิดเดียว เรารู้ว่าทุกคนเหนื่อย เราก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่เราจะไม่ถอย เพราะเราจะสู้จนกว่าจะออกกำลังกายเสร็จทุกคนไป โอเค ต่อไปท่าที่ 4 นะคะทุกคนก็คือ side leg raise ก็คือเตะด้านข้าง รอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็นด้านซ้ายนะทุกคน เดี๋ยวทำให้ดู แบบเดิมเลย โอเคนะคะ set up ท่า โอเค ถ้าพร้อมแล้ว1 นาทีไป เตะด้านซ้ายอย่างเดียว ตอนเตะหายใจออก เยี่ยมมาก สุดยอดเลยค่ะ ไปค่ะ 30 วินาที โห จะรู้สึก feel ที่ก้นนะคะ หรือก้นด้านข้างของเรานะคะ หรือเรียกง่ายๆ แก้มก้นนะคะ ไหวไปต่อ สุดยอดมาก ยังอยู่กันหรือเปล่า ไหวไหม ไหวหรือเปล่าคะ
ไหว
ถ้าไหวแล้ว ยกขึ้น ยก ยก ฮึบเยี่ยมมาก นิดเดียว ไป ล็อกลำตัวให้นิ่ง Are you ready?
Yeah.
นิดเดียวทุกคนไปฮึบ ไปค่ะ นิดเดียวนิดเดียว โอเค ทุกคนสุดยอดมากเราเดินทางมาถึงท่าสุดท้ายของการเล่นขาของเราท่านี้จะเป็นการกระชับต้นขาด้านหลังของเราหรือก้นนะคะ เดี๋ยวทำท่าให้ดูก็คือ ยืนเท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกนะคะ คล้ายๆท่า leg curl นะคะพับขาไปด้านหลัง พับขาไปด้านหลัง ท่านี้เราจะทำ1 นาทีนะคะทุกคนสลับซ้ายขวาเลยนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้ว set up ท่า1 นาทีเริ่มจากด้านขวาก่อนไป ขวาซ้ายล็อกลำตัวให้นิ่งเหมือนเดิม รู้สึก feel ที่ต้นขาด้านหลังโอเคไปต่อเนื่องเลย feel ต้นขาด้านหลังนะคะทุกคน ล็อกลำตัวให้นิ่ง1 นาทีสุดท้ายของเราสำหรับวันนี้ โอเคเชื่อว่าทุกคนทำได้ เราจะทำไปด้วยกันและเราจะเป็นเพื่อนออกกำลังกาย ด้วยกันจนกว่าทุกคนจะผอมโอเคไหมโอเค let's go ตอนเตะขาขึ้นพร้อมกับหายใจออก หายใจออกตอนเตะขาขึ้นเยี่ยมมาก ต่อเนื่องนะทุกคน นิดเดียว สุดท้ายแล้ว สำหรับวันนี้สุดท้ายจริงๆ ไป ฮู้นิดเดียวทุกคนนิดเดียว ฮู้ ถ้าใครไม่ไหวสามารถเริ่มต้นทำแบบช้าๆได้นะคะทุกคนทำช้ากว่านี้ได้ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว สุดยอดมาก ยังไหว
ไหว
Let's go โอเค วันนี้ทุกคนสุดยอดมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็รู้สึก ระบมตัวมากเลยทุกคนก็ขอลาไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการออกกำลังกายง่ายๆสำหรับเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ รายการมาฟิตกันให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบาย